โยซาบดีบิรุ่นเมกาดีบิรุ่นดูไบดีบิรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Valorant Mobile กันอีกแล้วนะท่านผู้ชมนะพี่ก็ไม่อยากจะโม้นะฮะท่านผู้ชมวิธีการโหลดวิธีการสมัครเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเลยนะครับคนดูหวานจ้อยหวานจ้อยลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างนะฮะท่านผู้ชมนะสำหรับใครที่สนใจไปโหลดมาเล่นก็ไปโหลดมาเล่นกันได้นะผมทำสอนแล้วทั้ง iOS Android นะฮะส่วนใครอยากเติมนะไปเติมได้ที่ Richman Shop เลยนะครับเติมเกมนี้นะท่านผู้ชมนะ นะครับ Richman Shop รับเติมอยู่นะครับส่วนใครอยากเติม VPN นะฮะเป็น UU Booster นะครับปิงต่ำๆแบบพี่70 กว่าๆนะท่านผู้ชมนะหรือว่า 70 เนี่ยก็มาเติมได้กับพี่นะเพจ BIGCOKE NO.1 นะครับท่านผู้ชมนะแต่ว่าUU เติมเกมเนี่ยไปเติมกับ UU เติมกับ อะไรนะ เฮ้ยสมองผมเป็นไรวะช่วงนี้ Richman Shop คนดูสวย
视野
สวยสวย นี่ล่วงหนึ่งหวานเจี๊ยบ เอาหน่อยวะ เฮ้ยโอ้โห เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยสวย
还剩一名敌人，
สวย หว่างจ้อย
攻方获胜。
ยูฮู
他们肯定会反击的。
ฮะช่วงนี้สมองเบลอๆอย่างงี้ไม่รู้คนดู ไป
换子弹
sniper sniper ลุยฮะ นี่120เฟรมเลยนะพี่เล่นบน มือถือ ROG Phone 7 นะครับท่านผู้ชมนะ เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย ไปเว้ย
部署炮塔。吃我这招
Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้ มีเงินคืนเติมได้ 24 ชั่วโมง มาพร้อมกับเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมาย ทั้ง PUBG Mobile ROV Free Fire Valorant และเกมจาก HoYoverse เติมเกมบนเว็บรับ Richman Coin พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุดถึง 10 เดือน หรือเติมเกมในไลน์พร้อมตอบพร้อมเติม 24 ชั่วโมง เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น
สวย
还剩一名敌人。
สวย สวยล่วง
攻方获胜。
ว่างจ้อย ยูฮู Take it easy
贤者你会奉献，我会索取。
ไปเว้ยไปเว้ยคนดู eco ไว้นะท่านผู้ชมนะผมซื้อพก อะไรวะ มันง่ายนะนี่คนดู มันง่ายเกินปุยชุยหมุย บังจ้อย
上子弹。
เย้ <laughs> ง่ายจะจัดคนดู
部署炮塔。
เฮ้ย สวยล่วงล่วง
炮塔被摧毁。我也这么想。
สวยล่วง
清除敌方眼线。
เอาหน่อยเอาหน่อย
爆能器落在 A 区。
เอาเว้ยเอาเว้ย
最后一人。
เฮ้ยเอาโดนได้ไงมันอ่ะ เฮ้ย โดนเฉย
剩余30秒。
อะไรวะ โอ้ยนี่ก็เข้ามา AFK อีกชีวิต มันเล่นอยู่นะครับนี่เห็นไหมเนี่ยมันเล่นอยู่นะ ไปเลยเพื่อน อ้าว
守方获胜。
เข้ามายืนนิ่งโอ้โหให้นั่นรูดเฉยเลย
A 区发现敌人，我受够监控了，
What the heck bro
干掉这个零。
ว่างจอยเลยไหมล่ะเมื่อกี้ เกาะพันครับสวย พอละ ใช้แค่นี้พอ เอาอันนี้ตั้งกันไว้ก่อน อะไรเพื่อน มาดิมาดิ
爆能器落在 B 区。
ไม่โผล่ซะด้วยตรงนี้ สวยล่วง
清除敌方眼线。
爆能器落在B 区，还剩一名敌人。
แล้วแวบๆเลย สวยเก็บสอง
倒计时开始。
剩余30秒。
มาเลยครับมาเลยครับ
此区域无人。
นั่นไงนั่นไง
剩余10秒。
เฮ้ยโอ้
别闪了！
เฮ้ย
力挽狂澜。
มาเรียน
上上上！
โคตรเศร้าคนดูทีมเราทำไมเล่นอย่างนั้นวะ โคตรแบกโคตรแบก มาเดี๋ยวพี่จะโชว์นี่แหละ พี่โชว์ Vandal แล้ว Vandal ตึงๆ แต่แนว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  ไปครับ
上子弹，放弃哨兵。
สวย
停电了，小心！
สวยหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ อยู่ในนั้นตัว
还剩一名敌人。
Good boy
爆能器已部署，
สวยหัวแตกหวานเจี๊ยบครับ
完美团灭。
เย้เอาหน่อยเอาหน่อย
我拿到爆
เอ้ยสวยว่ะเฮ้ย skin ปืนนี้
能器我丢下。
skin ปืนอย่างสวยอะคนดูดูดิ เออ skin ปืนต้นไม้ซะด้วยนะเวลาเรายิงแบบเหลือคนเดียวเนี่ย แจ๋วเลยแจ๋วเลย ว่างเจี๊ยบ ลองดูดิลองดูดิ ปกติกดอะไรวะ กดอะไรวะอ๋อกดค้างกดค้างที่รูปปืน นี่ นี่ ไปลุย
部署炮塔。
มันวับมันดักหลังเปล่าวะ สวยล่วงล่วง
还剩一名敌人。发现敌人！爆能器已部署。
มาดิ โอ้เกือบแตก อยู่หลังอยู่หลัง นั่น เออ
攻方获胜。
เกือบยิงไม่โดนนั่นน่ะคนดูไอ้พวกเปิดใจโลมันยิงไม่ค่อยโดนอย่างวะ
攻防转换前最后一回合。
แต่บางคนก็ยิงโดนนะบางคนแม่งก็เล่นแบบโอ้โหยิงไม่โดนนะไม่มีโดนนะ ไป มุมหากินเลยนะนี่คนดูอีกรอบหนึ่งสลับฝั่งนะครับ มุมหากินบายBIGCOKEโนตึง เอาหน่อยเอาหน่อยหวานจ้อย
啊，难不成还要我给部署炮塔？配合的真好。
สวย ยังไงยังไงยังไง
炮塔被摧毁。
อุ้ยเดินติดอะไรวะ เนี่ยมันมาแล้วมัน AFK 2ตัวว่ะทีมเรา
爆能器落在 A 区，
สวยสวย
剩余30秒。
โอ้โหอยู่กันสองแม่งหน้าหลังเลย
剩余10秒。
อยู่กันสองกันหน้าหลังเลยคนดูเมื่อกี้เนี่ยเอ้ยนี่ก็เข้ามา AFK ว่ะโอ้ทีมเราโอ้แย่จัดเล่นกันอยู่3คนแต่ผม13ตาย 5นะคนดูยิงอยู่คนเดียวเลย
守方获胜。
<laughs> โคตรแบก
上半场我方领先，
บอกเลย ชนะก็ถือว่าปาฏิหาริย์แค่นั้นแหละ
我方防守。
ว่างจ้อยนี่ ROG พี่นะคนดูนี่ไอดูแนวตั้งจะเห็นอยู่ว่างเจี๊ยบแป๊บนึงคนดูเพิ่มแสงกัน
在装弹。
มาดิลงล่องกลางเลยเดี๋ยวเรา เหนียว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 ไม่ eco หรอกนะคนดูผมกะจะเล็งแบบเล็งหัวอย่างเดียวถ้าได้หัวก็ดี
我准备好了。
ไปเว้ยเว้ย ปั๊บ
放置哨兵。
สวยเก็บ2หวานเจี๊ยบ สวยเก็บ3หวานเจี๊ยบ
还剩一名敌人。
สวย
完美团灭。
หว่างจ้อยโหกว่าจะมาเล่นกันได้ลูกพี่ เฮ้ย
瑞娜，开始狩猎吧。
สไนดิสไนดีไหมสไนดีกว่าคนดู eco ไม่ eco หรอกครับถ้าได้เปรียบผมไม่ eco
部署炮塔。
บอกเลยมีแตกรอบนี้ โผล่มานี่โดนแน่ๆตัวหนึ่ง
爆能器落在 B 区，还剩一名敌人。
สวยสวย
完美团灭。
หวังจ้อย ยูฮูโอ้ยพี่ยังนำที่หนึ่งอยู่16อ่ะคนดู
见过人间地狱，那就
ราชาโปร
防止哨兵。
มาฮะ รอลิงใกล้ รอลิงใกล้อะไรลิงโก ดีนะมีเพื่อนเราอยู่ฝั่งนู้น โอเคผมเห็นแล้ว
炮塔掉了。
โอ้ยโห ยิงวืดอะคนดู มันเข้ากลางแล้วมันเข้ากลาง เพื่อนเราไม่มีเห็นจริงคนดูมันจนมันไปฐานแล้วเพื่อน เอาเรียบร้อย นานโดนสอยตูด
爆能器已部署。
เย้ โอ้แย่จัดทีมเรา ไม่ใช่ซ้าย
最后一人。
มันไม่ดูเลยแมปอะว่ามันแบบมันยิงจากมุมไหน วันนี้ไปแล้วกูหนีก่อน เฮ้ย วัดละฮิกบรู <laughs> ลูกพี่มันอยู่ตรงนู้น ไม่
攻方获胜。
<coughs> จบแล้วคนดู โคตรเหงา
小心，
ไป
别被他们从背后阴了。用完了，
ว่าทีมเราเล่นพลาดมากเลยนะผมพูดเลย
兵。
มา มันต้องอีโคครับบอกเลย รอเลยครับมุมนี้
松愉快。
เห็นแล้ว
爆能器落在 B 区。爆能器已部署，
สวยแม่งอยู่ในไซส์เลย นี่ดิ
还剩一名敌人，
กูกู้เลย
最后一人。
闹够了吗？该结束了。
โอ้ยถ้ากู้เสร็จก่อนก็ได้แล้วอีกนิดเดียว แล้วทำไมทีมเราแม่งโดนตรงนู้นยิงตายหมดเลยอ่ะโอ้ย
监控了，我要干掉那个零。
ลูกพี่ เฮ้ย ผมอีกนิดเดียวนะคนดูจะกู้เสร็จแล้ว ทีมเราแม่งกันไม่ได้เลยแถวนี้
炮塔。
เดี๋ยวผมลงเลยตรงนี้เลย นี่แหละต้องได้สักตัวแหละมุมนี้
瑞娜，靠你了。
โป้งเดียวพอตรงนี้ โอเคแม่งอยู่นู่นหมดเลย เอ
爆能器落在 A 区。
นี่ สวยสวยเพื่อนเราได้แลกอยู่ สวยสวยโดนสาม
最后一人，
อ้าว ไอ้เฮียยิงไม่โดนงง
还剩一名敌人。
สวยนั่นแหละ
一网狂澜，
เฮ้ย มึงชุบทำไม
赛点。
นี่มันรู้แล้วว่ามุมเมื่อกี้เล่นแล้วเสียเปรียบนะครับมันไม่เข้าแล้ว ผมชัวร์เลย มารอบนี้ผมลงหุ่นยนต์ไม่รอยิงสวนแล้วไปดักยิงตรงนี้เอา ยิงแบ้งนะหลบ มาครับ
爆能器落在 A 区。
สวย เอ
还剩一名敌人。
วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่ สวยหวานเจี๊ยบ จบเกมแล้วพี่โค MVP เหมือนเดิม
守方获胜。
โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะไปโหลดไปเล่นกันได้นะครับท่านผู้ชมก็อันนี้ผมทำสอนไว้แล้วนะฮะท่านผู้ชมนะสำหรับวันนี้พี่โคขอตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าคนดูหวานเจี๊ยบนี้พี่โค MVP ชิวๆ